สมาธิทุกขั้นตอนใช้เป็นบาทฐานในการเข้าวิมุตติได้ทั้งหมด ภิกขุทั้งหลายเรากล่าวความสิ้นอาสวะเพราะอาศัยปฐมฌานบ้าง เพราะอาศัยทุติยฌานบ้าง เพราะอาศัยตติยฌานบ้าง เพราะอาศัยจตุตถฌานบ้าง เพราะอาศัยอากาสานัญจายตนะบ้าง เพราะอาศัยวิญญาณัญจายตนะบ้าง เพราะอาศัยอากินจัญญายตนะบ้าง เพราะอาศัยเนวสัญญานาสัญญายตนะบ้าง เพราะอาศัยสัญญาเวทยิตนิโรธบ้าง ภิกขุทั้งหลายคำที่เรากล่าวแล้วว่า ภิกขุทั้งหลายเรากล่าวความสิ้นอาสวะเพราะอาศัยปฐมฌานบ้างดังนี้นั้น เราอาศัยอะไรกล่าวเล่า ภิกขุทั้งหลายในกรณีนี้ภิกขุสงัดจากกามสงัดจากอกุศลธรรมเข้าถึงปฐมฌานอันมีวิตกวิจารมีปีติและสุขอันเกิดจากวิเวกแล้วแลอยู่ ในปฐมฌานนั้นมีธรรมคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เธอนั้นตามเห็นซึ่งธรรมเหล่านั้นโดยความเป็นของไม่เที่ยง โดยความเป็นทุกข์เป็นโรคเป็นหัวฝีเป็นลูกศรเป็นความยากลำบากเป็นอาพาธเป็นดังผู้อื่นเป็นของแตกสลายเป็นของว่างเป็นของไม่ใช่ตน เธอดำรงจิตด้วยธรรมเหล่านั้นแล้วจึงน้อมจิตไปสู่อมตะธาตุด้วยการกำหนดว่านั่นสงบระงับนั่นประณีต นั่นคือธรรมชาติเป็นที่สงบระงับแห่งสังขารทั้งปวง เป็นที่สลัดคืนซึ่งอุปธิทั้งปวง เป็นที่สิ้นไปแห่งตัณหา เป็นความจางคลายเป็นความดับเป็นนิพพานดังนี้ เธอดำรงอยู่ในวิปัสสนาญาณมีปฐมฌานเป็นบาทนั้น ย่อมถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะ ถ้าไม่ถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะก็เป็นโอปปาติกะผู้ปรินิพพานในภพนั้นมีการไม่เวียนกลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดา เพราะความสิ้นไปแห่งสังโยชน์มีในเบื้องต่ำ5ประการ และเพราะอำนาจแห่งธรรมราคะธรรมนันทินั้นๆนั่นเอง ภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนนายขมังธนูหรือลูกมือของเขา ประกอบการฝึกอยู่กับรูปหุ่นคนที่ทำด้วยหญ้าบ้าง กับรูปหุ่นดินบ้าง สมัยต่อมาเขาก็เป็นนายขมังธนูผู้ยิงไกลยิงเร็วทำลายหมู่พลอันใหญ่ได้ ภิกขุทั้งหลายฉันใดก็ฉันนั้นที่ภิกขุสงัดจากกามสงัดจากอกุศลธรรมเข้าถึงปฐมฌานอันมีวิตกวิจารมีปิติและสุขอันเกิดจากวิเวกแล้วแลอยู่ดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย ข้อที่เรากล่าวแล้วว่า ภิกขุทั้งหลาย เรากล่าวความสิ้นอาสวะ เพราะอาศัยปฐมฌานบ้าง ดังนี้นั้น เราอาศัยความข้อนี้กล่าวแล้ว ภิกขุทั้งหลาย คำที่เรากล่าวแล้วว่า ภิกขุทั้งหลาย เรากล่าวความสิ้นอาสวะ เพราะอาศัยทุติยฌานบ้าง ดังนี้นั้น เราอาศัยอะไรกล่าวเล่า ภิกขุทั้งหลาย ในกรณีนี้ ภิกขุ เพราะสงบวิตกวิจารเสียได้ จึงบรรลุทุติยฌาน อันเป็นเครื่องผ่องใสแห่งจิตในภายใน สมาธิเป็นธรรมอันเอกผุดขึ้น ไม่มีวิตกวิจาร มีแต่ปีติและสุข อันเกิดแต่สมาธิแล้วแลอยู่ ในทุติยฌานนั้น มีธรรมคือรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ เธอนั้นตามเห็นซึ่งธรรมเหล่านั้น โดยความเป็นของไม่เที่ยง โดยความเป็นทุกข์ เป็นโรค เป็นหัวฝี เป็นลูกศร เป็นความยากลำบาก เป็นอาพาธ เป็นดังผู้อื่น เป็นของแตกสลาย เป็นของว่าง เป็นของไม่ใช่ตน เธอดำรงจิตด้วยธรรมเหล่านั้น แล้วจึงน้อมจิตไปสู่อมตะธาตุ ด้วยการกำหนดว่า นั่นสงบระงับ นั่นประณีต นั่นคือธรรมชาติ เป็นที่สงบระงับแห่งสังขารทั้งปวง เป็นที่สลัดคืนซึ่งอุปธิทั้งปวง เป็นที่สิ้นไปแห่งตัณหา เป็นความจางคลาย เป็นความดับ เป็นนิพพาน ดังนี้ เธอดำรงอยู่ในวิปัสสนาญาณ มีทุติยฌานเป็นบาทนั้น ย่อมถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะ ถ้าไม่ถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะ ก็เป็นโอปปาติกะ ผู้ปรินิพพานในภพนั้น มีการไม่เวียนกลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดา เพราะความสิ้นไปแห่งสังโยชน์มีในเบื้องต่ำ5ประการ และเพราะอำนาจแห่งธรรมราคะ ธรรมนันทินั้นๆนั่นเอง ภิกขุทั้งหลาย เปรียบเหมือนนายขมังธนูหรือลูกมือของเขา ประกอบการฝึกอยู่กับรูปหุ่นคนที่ทำด้วยหญ้าบ้าง กับรูปหุ่นดินบ้าง สมัยต่อมาเขาก็เป็นนายขมังธนูผู้ยิงไกล ยิงเร็ว ทำลายหมู่พลอันใหญ่ได้ ภิกขุทั้งหลาย ฉันใดก็ฉันนั้น ที่ภิกขุ เพราะสงบวิตกวิจารเสียได้ จึงบรรลุทุติยฌาน อันเป็นเครื่องผ่องใสแห่งจิตในภายใน สมาธิเป็นธรรมอันเอกผุดขึ้น ไม่มีวิตกวิจาร มีแต่ปีติและสุข อันเกิดแต่สมาธิแล้วแลอยู่ ดังนี้ ภิกขุทั้งหลายข้อที่เรากล่าวแล้วว่า ภิกขุทั้งหลายเรากล่าวความสิ้นอาสวะเพราะอาศัยทุติยฌานบ้างดังนี้นั้น เราอาศัยความข้อนี้กล่าวแล้ว ภิกขุทั้งหลายคำที่เรากล่าวแล้วว่า ภิกขุทั้งหลายเรากล่าวความสิ้นอาสวะเพราะอาศัยตติยฌานบ้างดังนี้นั้น เราอาศัยอะไรกล่าวเล่า ภิกขุทั้งหลายในกรณีนี้เพราะความจางไปแห่งปีติจึงอยู่อุเบกขามีสติสัมปชัญญะ และย่อมเสวยสุขด้วยกายจึงบรรลุตติยฌานอันเป็นฌานที่พระอริยเจ้ากล่าวว่า ผู้ได้ฌานนี้เป็นผู้อยู่อุเบกขามีสติอยู่เป็นสุข ในตติยฌานนั้นมีธรรมคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เธอนั้นตามเห็นซึ่งธรรมเหล่านั้นโดยความเป็นของไม่เที่ยง โดยความเป็นทุกข์เป็นโรคเป็นหัวฝีเป็นลูกศรเป็นความยากลำบากเป็นอาพาธเป็นดังผู้อื่นเป็นของแตกสลายเป็นของว่างเป็นของไม่ใช่ตน เธอดำรงจิตด้วยธรรมเหล่านั้นแล้วจึงน้อมจิตไปสู่อมตะธาตุด้วยการกำหนดว่านั่นสงบระงับนั่นประณีต นั่นคือธรรมชาติเป็นที่สงบระงับแห่งสังขารทั้งปวง เป็นที่สลัดคืนซึ่งอุปธิทั้งปวง เป็นที่สิ้นไปแห่งตัณหา เป็นความจางคลายเป็นความดับเป็นนิพพานดังนี้ เธอดำรงอยู่ในวิปัสสนาญาณมีตติยฌานเป็นบาทนั้นย่อมถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะ ถ้าไม่ถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะก็เป็นโอปปาติกะผู้ปรินิพพานในภพนั้นมีการไม่เวียนกลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดา เพราะความสิ้นไปแห่งสังโยชน์มีในเบื้องต่ำ5ประการ และเพราะอำนาจแห่งธรรมราคะธรรมนันทินั้นๆนั่นเอง ภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนนายขมังธนูหรือลูกมือของเขา ประกอบการฝึกอยู่กับรูปหุ่นคนที่ทำด้วยหญ้าบ้าง กับรูปหุ่นดินบ้าง สมัยต่อมาเขาก็เป็นนายขมังธนูผู้ยิงไกลยิงเร็วทำลายหมู่พลอันใหญ่ได้ ภิกขุทั้งหลายฉันใดก็ฉันนั้นเพราะความจางไปแห่งปีติจึงอยู่อุเบกขามีสติสัมปชัญญะ และย่อมเสวยสุขด้วยกายจึงบรรลุตติยฌานอันเป็นฌานที่พระอริยเจ้ากล่าวว่า ผู้ได้ฌานนี้เป็นผู้อยู่อุเบกขามีสติอยู่เป็นสุขดังนี้ ภิกขุทั้งหลายข้อที่เรากล่าวแล้วว่า ภิกขุทั้งหลายเรากล่าวความสิ้นอาสวะเพราะอาศัยตติยฌานบ้างดังนี้นั้นเราอาศัยความข้อนี้กล่าวแล้ว ภิกขุทั้งหลายคำที่เรากล่าวแล้วว่า ภิกขุทั้งหลายเรากล่าวความสิ้นอาสวะเพราะอาศัยจตุตฌานบ้างดังนี้นั้นเราอาศัยอะไรกล่าวเล่า ภิกขุทั้งหลายในกรณีนี้เพราะละสุขและทุกข์เสียได้ เพราะความดับหายไปแห่งโสมนัสและโทมนัสทั้งหลายในกาลก่อน จึงบรรลุจตุตฌานอันไม่มีทุกข์ไม่มีสุข มีแต่ความที่มีสติเป็นธรรมชาติบริสุทธิ์เพราะอุเบกขาแล้วแลอยู่ ในจตุตฌานนั้นมีธรรมคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เธอนั้นตามเห็นซึ่งธรรมเหล่านั้นโดยความเป็นของไม่เที่ยง โดยความเป็นทุกข์เป็นโรคเป็นหัวฝีเป็นลูกศร เป็นความยากลำบากเป็นอาพาธเป็นดังผู้อื่นเป็นของแตกสลายเป็นของว่างเป็นของไม่ใช่ตน เธอดำรงจิตด้วยธรรมเหล่านั้นแล้วจึงน้อมจิตไปสู่อมตะธาตุด้วยการกำหนดว่านั่นสงบระงับนั่นประณีต นั่นคือธรรมชาติเป็นที่สงบระงับแห่งสังขารทั้งปวง เป็นที่สลัดคืนซึ่งอุปธิทั้งปวง เป็นที่สิ้นไปแห่งตัณหา เป็นความจางคลายเป็นความดับเป็นนิพพานดังนี้ เธอดำรงอยู่ในวิปัสสนาญาณมีจตุตฌานเป็นบาทนั้น ย่อมถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะ ถ้าไม่ถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะก็เป็นโอปปาติกะผู้ปรินิพพานในภพนั้นมีการไม่เวียนกลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดา เพราะความสิ้นไปแห่งสังโยชน์มีในเบื้องต่ำ5ประการ และเพราะอำนาจแห่งธรรมราคะธรรมนันทินั้นๆนั่นเอง ภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนนายขมังธนูหรือลูกมือของเขา ประกอบการฝึกอยู่กับรูปหุ่นคนที่ทำด้วยหญ้าบ้าง กับรูปหุ่นดินบ้าง สมัยต่อมาเขาก็เป็นนายขมังธนูผู้ยิงไกลยิงเร็วทำลายหมู่พลอันใหญ่ได้ ภิกขุทั้งหลายฉันใดก็ฉันนั้นเพราะละสุขและทุกข์เสียได้ เพราะความดับหายไปแห่งโสมนัสและโทมนัสทั้งหลายในกาลก่อน จึงบรรลุจตุตฌานอันไม่มีทุกข์ไม่มีสุข มีแต่ความที่มีสติเป็นธรรมชาติบริสุทธิ์เพราะอุเบกขาแล้วแลอยู่ดังนี้ ภิกขุทั้งหลายข้อที่เรากล่าวแล้วว่า ภิกขุทั้งหลายเรากล่าวความสิ้นอาสวะเพราะอาศัยจตุตฌานบ้างดังนี้นั้นเราอาศัยความข้อนี้กล่าวแล้ว ภิกขุทั้งหลายคำที่เรากล่าวแล้วว่า ภิกขุทั้งหลายเรากล่าวความสิ้นอาสวะเพราะอาศัยอากาสานัญจายตนะบ้างดังนี้นั้น เราอาศัยอะไรกล่าวเล่า ภิกขุทั้งหลายในกรณีนี้ภิกขุเพราะก้าวล่วงรูปสัญญาเสียได้โดยประการทั้งปวง เพราะความดับไปแห่งปฏิฆสัญญา เพราะการไม่ทำไว้ในใจซึ่งนานัตตสัญญา จึงเข้าถึงอากาสานัญจายตนะ อันมีการทำในใจว่าอากาศไม่มีที่สุดดังนี้แล้วแลอยู่ ในอากาสานัญจายตนะนั้นมีธรรมคือเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เธอนั้นตามเห็นซึ่งธรรมเหล่านั้นโดยความเป็นของไม่เที่ยง โดยความเป็นทุกข์เป็นโรคเป็นหัวฝีเป็นลูกศรเป็นความยากลำบากเป็นอาพาธเป็นดังผู้อื่นเป็นของแตกสลายเป็นของว่างเป็นของไม่ใช่ตน เธอดำรงจิตด้วยธรรมเหล่านั้นแล้วจึงน้อมจิตไปสู่อมตะธาตุด้วยการกำหนดว่านั่นสงบระงับนั่นประณีต นั่นคือธรรมชาติเป็นที่สงบระงับแห่งสังขารทั้งปวง เป็นที่สลัดคืนซึ่งอุปธิทั้งปวง เป็นที่สิ้นไปแห่งตัณหา เป็นความจางคลายเป็นความดับเป็นนิพพานดังนี้ เธอดำรงอยู่ในวิปัสสนาญาณมีอากาสานัญจายตนะเป็นบาทนั้น ย่อมถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะ ถ้าไม่ถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะก็เป็นโอปปาติกะผู้ปรินิพพานในภพนั้นมีการไม่เวียนกลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดา เพราะความสิ้นไปแห่งสังโยชน์มีในเบื้องต่ำ5ประการ และเพราะอำนาจแห่งธรรมราคะธรรมนันทินั้นๆนั่นเอง ภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนนายขมังธนูหรือลูกมือของเขา ประกอบการฝึกอยู่กับรูปหุ่นคนที่ทำด้วยหญ้าบ้าง กับรูปหุ่นดินบ้าง สมัยต่อมาเขาก็เป็นนายขมังธนูผู้ยิงไกลยิงเร็วทำลายหมู่พลอันใหญ่ได้ ภิกขุทั้งหลายฉันใดก็ฉันนั้นที่ภิกขุเพราะก้าวล่วงรูปสัญญาเสียได้โดยประการทั้งปวง เพราะความดับไปแห่งปฏิฆสัญญา เพราะการไม่ทำไว้ในใจซึ่งนานัตตสัญญา จึงเข้าถึงอากาสานัญจายตนะ อันมีการทำในใจว่าอากาศไม่มีที่สุดดังนี้แล้วแลอยู่ ภิกขุทั้งหลายข้อที่เรากล่าวแล้วว่า ภิกขุทั้งหลายเรากล่าวความสิ้นอาสวะเพราะอาศัยอากาสานัญจายตนะบ้างดังนี้นั้นเราอาศัยความข้อนี้กล่าวแล้ว ภิกขุทั้งหลายคำที่เรากล่าวแล้วว่า ภิกขุทั้งหลายเรากล่าวความสิ้นอาสวะเพราะอาศัยวิญญาณัญจายตนะบ้างดังนี้นั้น เราอาศัยอะไรกล่าวเล่า ภิกขุทั้งหลายในกรณีนี้ภิกขุเพราะก้าวล่วงรูปสัญญาเสียได้โดยประการทั้งปวง เพราะความดับไปแห่งปฏิฆสัญญา เพราะการไม่ทำไว้ในใจซึ่งนานัตตสัญญา จึงเข้าถึงวิญญาณัญจายตนะ อันมีการทำในใจว่าวิญญาณไม่มีที่สุดดังนี้แล้วแลอยู่ ในวิญญาณัญจายตนะนั้น มีธรรมคือเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เธอนั้นตามเห็นซึ่งธรรมเหล่านั้นโดยความเป็นของไม่เที่ยง โดยความเป็นทุกข์เป็นโรคเป็นหัวฝีเป็นลูกศรเป็นความยากลำบากเป็นอาพาธเป็นดังผู้อื่นเป็นของแตกสลายเป็นของว่างเป็นของไม่ใช่ตน เธอดำรงจิตด้วยธรรมเหล่านั้นแล้วจึงน้อมจิตไปสู่อมตะธาตุด้วยการกำหนดว่านั่นสงบระงับนั่นประณีต นั่นคือธรรมชาติเป็นที่สงบระงับแห่งสังขารทั้งปวง เป็นที่สลัดคืนซึ่งอุปธิทั้งปวง เป็นที่สิ้นไปแห่งตัณหา เป็นความจางคลายเป็นความดับเป็นนิพพานดังนี้ เธอดำรงอยู่ในวิปัสสนาญาณมีวิญญาณัญจายตนะเป็นบาทนั้น ย่อมถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะ ถ้าไม่ถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะก็เป็นโอปปาติกะผู้ปรินิพพานในภพนั้นมีการไม่เวียนกลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดา เพราะความสิ้นไปแห่งสังโยชน์มีในเบื้องต่ำ5ประการ และเพราะอำนาจแห่งธรรมราคะธรรมนันทินั้นๆนั่นเอง ภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนนายขมังธนูหรือลูกมือของเขา ประกอบการฝึกอยู่กับรูปหุ่นคนที่ทำด้วยหญ้าบ้าง กับรูปหุ่นดินบ้าง สมัยต่อมาเขาก็เป็นนายขมังธนูผู้ยิงไกลยิงเร็วทำลายหมู่พลอันใหญ่ได้ ภิกขุทั้งหลายฉันใดก็ฉันนั้นที่ภิกขุเพราะก้าวล่วงรูปสัญญาเสียได้โดยประการทั้งปวง เพราะความดับไปแห่งปฏิฆสัญญา เพราะการไม่ทำไว้ในใจซึ่งนานัตตสัญญา จึงเข้าถึงวิญญาณัญจายตนะ อันมีการทำในใจว่าวิญญาณไม่มีที่สุดดังนี้แล้วแลอยู่ ภิกขุทั้งหลายข้อที่เรากล่าวแล้วว่า ภิกขุทั้งหลายเรากล่าวความสิ้นอาสวะเพราะอาศัยวิญญาณัญจายตนะบ้างดังนี้นั้นเราอาศัยความข้อนี้กล่าวแล้ว ภิกขุทั้งหลายคำที่เรากล่าวแล้วว่า ภิกขุทั้งหลายเรากล่าวความสิ้นอาสวะเพราะอาศัยอากินจัญญายตนะบ้างดังนี้นั้น เราอาศัยอะไรกล่าวเล่า ภิกขุทั้งหลายในกรณีนี้ภิกขุเพราะก้าวล่วงรูปสัญญาเสียได้โดยประการทั้งปวง เพราะความดับไปแห่งปฏิฆสัญญา เพราะการไม่ทำไว้ในใจซึ่งนานัตตสัญญา จึงเข้าถึงอากินจัญญายตนะ อันมีการทำในใจว่าอะไรอะไรไม่มีดังนี้แล้วแลอยู่ ในอากินจัญญายตนะนั้นมีธรรมคือเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เธอนั้นตามเห็นซึ่งธรรมเหล่านั้นโดยความเป็นของไม่เที่ยง โดยความเป็นทุกข์เป็นโรคเป็นหัวฝีเป็นลูกศร เป็นความยากลำบากเป็นอาพาธเป็นดังผู้อื่นเป็นของแตกสลายเป็นของว่างเป็นของไม่ใช่ตน เธอดำรงจิตด้วยธรรมเหล่านั้นแล้วจึงน้อมจิตไปสู่อมตะธาตุด้วยการกำหนดว่านั่นสงบระงับนั่นประณีต นั่นคือธรรมชาติเป็นที่สงบระงับแห่งสังขารทั้งปวง เป็นที่สลัดคืนซึ่งอุปธิทั้งปวง เป็นที่สิ้นไปแห่งตัณหา เป็นความจางคลายเป็นความดับเป็นนิพพานดังนี้ เธอดำรงอยู่ในวิปัสสนาญาณมีอากินจัญญายตนะเป็นบาทนั้น ย่อมถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะ ถ้าไม่ถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะก็เป็นโอปปาติกะผู้ปรินิพพานในภพนั้นมีการไม่เวียนกลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดา เพราะความสิ้นไปแห่งสังโยชน์มีในเบื้องต่ำ5ประการ และเพราะอำนาจแห่งธรรมราคะธรรมนันทินั้นๆนั่นเอง ภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนนายขมังธนูหรือลูกมือของเขา ประกอบการฝึกอยู่กับรูปหุ่นคนที่ทำด้วยหญ้าบ้าง กับรูปหุ่นดินบ้าง สมัยต่อมาเขาก็เป็นนายขมังธนูผู้ยิงไกลยิงเร็วทำลายหมู่พลอันใหญ่ได้ ภิกขุทั้งหลายฉันใดก็ฉันนั้นที่ภิกขุเพราะก้าวล่วงรูปสัญญาเสียได้โดยประการทั้งปวง เพราะความดับไปแห่งปฏิฆสัญญา เพราะการไม่ทำไว้ในใจซึ่งนานัตตสัญญา จึงเข้าถึงอากินจัญญายตนะ อันมีการทำในใจว่าอะไรอะไรไม่มีดังนี้แล้วแลอยู่ ภิกขุทั้งหลาย ข้อที่เรากล่าวแล้วว่า ภิกขุทั้งหลาย เรากล่าวความสิ้นอาสวะ เพราะอาศัยอากินจัญญายตนะบ้าง ดังนี้นั้น เราอาศัยความข้อนี้กล่าวแล้ว ภิกขุทั้งหลาย ด้วยเหตุดังกล่าวมานี้แล เป็นอันกล่าวได้ว่า สัญญาสมาบัติมีประมาณเท่าใด อัญญาปฏิเวธ คือการแทงตลอดอรหัตผลก็มีประมาณเท่านั้น ภิกขุทั้งหลาย ส่วนว่าอายตนะอีกสองประการ กล่าวคือ เนวสัญญานาสัญญายตนะสมาบัติ และสัญญาเวทยิตนิโรธ ซึ่งอาศัยสัญญาสมาบัติเหล่านั้น นั้นเรากล่าวว่า เป็นสิ่งที่ชายีภิกขุผู้ฉลาดในการเข้าสมาบัติ ฉลาดในการออกจากสมาบัติ จะพึงเข้าสมาบัติ ออกจากสมาบัติ แล้วกล่าวว่าเป็นอะไรได้เองโดยชอบ ดังนี้